มันเป็นแพทเทิร์นเลยนะ ทุกหน้าหนาวของแต่ละปี
ค่ะ
จะเป็นช่วงที่อากาศประเทศไทยเน่า
เน่าสุดๆค่ะ
ด้วยหลายสาเหตุ ในช่วงหน้าหนาว อากาศค่อนข้างปิด อากาศค่อนข้างจะไม่หมุนเวียน เมื่อไม่หมุนเวียนความสกปรกในอากาศเช่นฝุ่น มันก็จะสะสม มันก็จะตกค้าง
ค่ะ
มันก็จะไม่ไปไหน
ใช่แล้วพอเยอะๆอืม
ขณะเดียวกันช่วงปลายปีต่อเนื่องถึงต้นปี ก็จะมี การผลิต ฝุ่นเติมเข้าไปในอากาศแบบมากมายมหาศาล โดยเฉพาะอย่างยิ่ง
ค่ะ
ไร่อ้อย
อ่าเผา
ไร่อ้อยตัวดี
ได้ฤดูกาลในการเผาไง
ไร่อ้อยตัวดีช่วงปลายปีต่อเนื่องถึงต้นปี
อืม
ต้นปีหน้า
ค่ะซ้ำ
จะเป็นห่วงเวลาที่เขาตัดอ้อยส่งโรงงาน
ค่ะ
เขาเอาง่ายๆเขาว่า เขาเอาถูกๆเขาว่า
เผาเลยแล้วตัดง่าย
เขาใช้วิธีเผาไร่อ้อยเลย
ตัดง่าย
เพราะเผาแล้วเนี่ยมันตัดส่งโรงงานง่าย
ใช่เร็วด้วยใช้เวลาน้อย
เร็ว
ต้นทุน
จะจ้างใครมาตัด
ถูก
มันก็ค่าจ้างมันก็จะถูกหน่อย เพราะมันตัดง่าย
ใช่ ถ้าเผานะถ้าไม่เผานี่ลำบากอืม
แม้ว่า เผาไร่จะทำให้เปอร์เซ็นต์ความหวานเปอร์เซ็นต์น้ำตาลในตัวอ้อยมันลดลง
น้อย
เมื่อส่งโรงงานจะถูกหักราคา แต่ชาวไร่ไม่สน
เขาคุ้มเขาบอกมันคุ้มกว่า
ชาวไร่ไม่สนชาวไร่เผาเลย
ใช่มันได้
นึกภาพสิครับ เผาไร่อ้อยเป็นหมื่นๆ เป็นแสนๆไร่ทั่วประเทศเนี่ย
ทั่วประเทศ
มันจะเกิดอะไรขึ้นกับอากาศ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งปัจจัยที่ซ้ำเติมเข้ามา อย่าไปอ้างไอ้ไอ้ไฟป่าจาก
เพื่อนบ้าน
จากประเทศข้างเคียงเลย เอาประเทศ
อืม เราก็เติมของเราด้วย
เอาประเทศไทยนี่แหละ โอ้โห สุดยอด ภาพดังต่อไปนี้เห็นแล้วตกใจจริงๆนะเป็นภาพสดๆ
ค่ะ
เช้าเมื่อวานตอนหกโมงเช้า เจ็ดโมงเช้า ต่อเนื่องถึงแปดโมงเช้า เป็นภาพ
ไม่ใช่ฝนตกนะแต่เป็นฝุ่นนะ
เป็นภาพแถวแถวจังหวัดสมุทรปราการ
อืม ติดกรุงเทพเนี่ยแหละ
เห็นไหมครับ
ใช่ค่ะหลายคนบอกเอ้ยฝนตกหรือเปล่าฝนตกไม่ใช่นะคะที่เห็นอยู่บนหน้าจอณขณะนี้คือฝุ่นจริงๆค่ะ เห็นไหมขมุกขมัวจนมองข้างหน้าแทบไม่เห็นนะทัศนวิสัย
คิดดูสิครับว่า พี เอ็ม สองจุดห้า แถวแถวบางนาตราดเช้าเมื่อวานมันจะขนาดไหน
แรง
มันต้องขนาดไหนจึงเกิดภาพอย่างนี้ขึ้นมา ไปดูภาพต่อไปฮะดูภาพต่อไปฮะ
ใช่หนาขนาดนี้
ไปดูภาพต่อไปฮะ
โอ้โห
นี่ก็คือ ใครไปตัวเมืองปากน้ำ ต้องเห็นหอคอย ต้องเห็นหอคอยมันเป็นสัญลักษณ์
ใช่ค่ะ
ดูสิครับ
ทัศนวิสัยไม่ชัดเจน
ไม่ใช่หมอกนะฮะ ดูภาพต่อไปครับ
ค่ะ
ดูภาพต่อไปครับ ดูภาพต่อไปครับ นี่ก็เป็นอีกมุมหนึ่งของบางนาตราด ภาพต่อไปครับ โอ้โห
นี่เลยถ้ามองจากตึกเห็นไหม
โอ้โห
โอ้โหฝุ่นนี่
บริเวณสะพาน วงแหวนอุตสาหกรรมป่ะนะ
ใช่ค่ะ
ภาพต่อไปครับ
หนักมากอ่ะ
โอ้โห
หนักมากอ่ะ
น่าจะเป็นแถวแถวพระสมุทรเจดีย์หรือเปล่าเนี่ยไม่แน่ใจ
ค่ะ
โอ้โห สุด สุดจะพรรณนา
อืม
สุดจะพรรณนา
เราอยู่กับสภาพแบบนี้ได้ยังไง
ภาพอากาศที่สุดจะสกปรก ที่เรานำขึ้นจอหยิบฉวยมาจากเพจที่ชื่อสปอตไลท์บางปู
ค่ะ
และรวมถึงเพจที่ชื่อข่าวสารเมืองปราการ
เมืองปราการ วี สอง
โอ้โอเคเราจะต่อสายไปที่
อืม อธิบดีกรมควบคุมมลพิษนะคะอธิบดีปิ่นศักดิ์สุรสวดีค่ะ เจอสภาวะแบบนี้นะคะทางกรมควบคุมมลพิษเขามีการรับมือสถานการณ์นี้อย่างไร
สักครู่หนึ่ง โอเคสักครู่หนึ่งสักครู่หนึ่ง
อืม พี่นายสถานการณ์แบบนี้ไม่ใช่เฉพาะกรุงเทพนะจะบอกว่าในต่างจังหวัดเนี่ยเขาก็มีการเตือนกันมา สองสาม สัปดาห์ที่ผ่านมาแล้วนะอยุธยาก็มีการเตือนกันเรื่องฝุ่นแบบนี้เหมือนกัน
ครับ
อืม
สภาพอากาศเน่า
ใช่
พี เอ็ม สองจุดห้า ที่มันขึ้นสูงมากๆในช่วงนี้มันมันยังเป็นแค่ช่วงเริ่มต้นของสถานการณ์นะปกติสถานการณ์มันจะลากเรื่อยไปจนกระทั่งถึง
ค่ะ ใช่เริ่มต้น
ถึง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 มกราหรือเปล่า
มกราอืมมีโอกาสอ่ะไปกันที่อธิบดีปิ่นศักดิ์สุรสวดีค่ะสวัสดีค่ะท่านอธิบดีคะ
ใช่ไหม อืม สวัสดีครับ
ครับกราบสวัสดีครับผมปิ่นศักดิ์ครับผม
ค่ะ
ครับครับท่านอธิบดีขอข้อมูลพื้นฐานนิดหนึ่งนะครับ ผมใช้คำรวมๆแบบจิโก้ก็แล้วกันสภาพอากาศที่มันเน่าๆที่เราเห็นณขณะนี้มันเป็นช่วงแรกๆของสถานการณ์ใช่ไหมครับสถานการณ์อากาศเน่ามันจะลากไปจนทั้งถึงมกราหรือกุมภาครับ
ใช่ใช่ครับผมชอบชอบคำนี้มากแต่ของเราเนี่ยเราใช้แรงกว่านั้นอีกฮะเราใช้ว่าฝุ่นพิษเลย
อ่ะฝุ่นพิษอ่ะ
ฝุ่นพิษเลยอืม
เพราะว่ามันจะมีผลกับสุขภาพเราคราวนี้ อ่ามันจะลากถึงไหนเนี่ยมันขึ้นอยู่สองปัจจัยฮะหนึ่งก็คือสภาพอุตุนิยมวิทยาว่าอากาศปิดนานแค่ไหนซึ่งเราจะถือว่าก็คงปิดช่วงฤดูหนาวแล้วกันนะครับหนาวถึงไหนก็ปิดถึงนั้นกับอันที่สองคือ
ครับ ครับ
ค่ะ
แหล่งกำเนิดฝุ่นเนี่ยไอ้ฝุ่นที่มนุษย์จุดเนี่ยเพราะเราไม่ได้สู้กับฝุ่นนะฮะเราสู้กับกิจคนที่สร้างฝุ่นเขาเนี่ย
ครับ
และคนที่สร้างฝุ่นและกิจกรรมที่สร้างฝุ่นเนี่ยเขาจะสร้างถึงเมื่อไหร่
ครับ
นะครับคราวนี้
อืม
ในกรุงเทพเนี่ยครับการจราจรมันมีตลอดปีแต่ว่าที่มันจะเพิ่มขึ้นมาคือเรื่องของการเผารอบๆกรุงเทพคือเผาเกษตรซึ่งมันจะลากไปถึงประมาณ
ครับ ครับ
กุมภามีนาแต่สิบเจ็ดจังหวัดภาคเหนือเนี่ยครับมันจะมีการเผาป่าต่อจนถึง
ครับ ครับ
เมเมษาประมาณมีนาเมษาเลยเพราะฉะนั้นโดยรวมเราต้องเฝ้าระวังแล้วก็ช่วยกันไม่ให้เกิดฝุ่นจนถึงกรุงเทพเนี่ยก็ต้องถึงประมาณมีนาส่วนสิบเจ็ดจังหวัดภาคเหนือก็ต้องถึงเมษาครับ
ครับ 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 ครับโอ้โห
อีกยาวเลยอ่ะอีกหลายเดือน
สรุป ศูนย์กลางการบริหารจัดการประเทศก็คือกรุงเทพปริมณฑล
ครับ
ขณะนี้
พื้นที่หนึ่งครับ
มันเป็นแค่ช่วงเริ่มต้นสถานการณ์มันจะลากไปจนถึงประมาณกลมๆก็คือมีนาคมแต่ถ้าต่างจังหวัดเช่นภาคเหนือมันจะลากถึง
กุมภามีนาครับ
เมษาเลย
เมษายนที่จะต้องเฝ้าระวังกันถูกไหมฮะ
ใช่สิบเจ็ดถูกครับสิบเจ็ดจังหวัดภาคเหนือใช่ครับเพราะว่าช่วงนั้นจะเป็นช่วงที่มีการเผาป่าเยอะอะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับ ครับครับ ถ้าพูดถึงข้อมูลณเช้าวันนี้นะครับภาพรวมๆภาพใหญ่ทั้งประเทศเนี่ยนะครับ จุดที่มันวิกฤตแล้วจริงๆเนี่ยมันจะมี อยู่สักกี่จุดจังหวัดไหนบ้างครับที่มันวิกฤตแล้วจริงๆขณะนี้
ครับ ได้ครับก็ก่อนก่อนอื่นเลยขอเรียนชี้แจงนี้นะครับวันนี้มันสับสนค่อนข้างเยอะกับเรื่องสีอะครับ
ครับ
ค่ะ
เราอะปรับมาตรฐานมาเป็น สามสิบเจ็ดจุดห้า แล้วใช่ไหมฮะก็
ครับ
ค่ะ
เท่ากับประเทศที่เจริญแล้วอย่างเช่นแม้แต่อเมริกาก็ใกล้เคียงกันมากแต่
ครับ
ค่ะ
บังเอิญตอนสีที่เราแบ่งอะครับ
ครับ
ในการพยายามจะสื่อสารเนี่ยเราแบ่งเป็นห้าเฉด
ครับ
เพราะว่าตอนนี้มันมาตรฐานในการสื่อสารในประเทศไทยแล้วกันฮะจากกรมป้องกันและบรรเทา
ครับ ครับ
สาธารณภัยเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะมีห้าเฉดแต่ว่าหลายโปรแกรมอะฮะไปใช้ของ
ครับ อือหือ
ไอ คิว Air ซึ่งเขามีหกเฉด
ครับ ครับ
ทำให้บางครั้งเนี่ยไอ้สีส้มของเราเนี่ยครับ
อืม
มันซึ่งก็คือสากลเลยนะฮะ
ครับ
ที่มันจะเป็นสำหรับการแบ่งห้ากลุ่มเนี่ยมันเป็นสีส้มแต่
ค่ะ
ครับ
พอไปหกเฉดอ่ะสีมันกลายเป็นสีแดง
อ๋อครับ
ทำให้เกิดความสับสนเพราะว่าพอสีแดงปุ๊บเนี่ยเราเอาสีแดงไปผูกกับเรื่องมาตรการอย่างกรุงเทพเนี่ยเขาบอกว่าถ้าสีแดงเนี่ยครับสีแดงมาตรฐานของไทยนะฮะเกินสามวันโดยพื้นที่ส่วนใหญ่เขาจะเริ่ม
ครับ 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 ครับ
work from home
ครับ
ซึ่งวันนี้ถ้าเราไปดูในโปรแกรม
อืม
Air for Thai ของกรมควบคุมมลพิษนะครับ
ครับ
วันนี้ค่าเนี่ยยังจะอยู่ที่ประมาณ สี่สิบ ไมโครกรัม ห้าสิบ ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตรซึ่ง
ครับ
มันยังสีส้มอยู่นะฮะยังไม่เกิน
ครับ
เจ็ดสิบห้า จะเกินแค่จุดเดียวหรือสองจุด
อืม
ในบางช่วงเวลาเท่านั้นนะครับ
ครับ
เพราะว่าซึ่งอันนี้มันไม่ได้แปลกเพราะวันนี้เรายังไม่มีแหล่งกำเนิดฝุ่นเพิ่มเติมในกรุงเทพเนี่ยส่วนใหญ่
ครับ โอเค ครับ
ยังเป็นการจราจร
ครับ
พออากาศปิดนะฮะมันเลยกระโดดขึ้นเท่าตัวคือจาก ยี่สิบไป
ครับ
สี่สิบ หรือ ห้าสิบ แต่ว่า
โอเค
มันเริ่มมีจุดความร้อนรอบๆแต่น้อยมาก
ครับ
เพราะฉะนั้นวันนี้ยังไม่แดงครับแต่อีกเดือนหนึ่งจะแดงแน่นอนถ้าเราไม่จัดการนะครับ
โอเค อีกหนึ่งเดือนอีกหนึ่งเดือนกรุงเทพปริมณฑลจะแดงแน่ๆถูกไหมฮะ
ถ้าถ้าเราไม่จัดการเรื่องเผาการเกษตรรอบๆในบริเวณภาคกลางให้ได้เพราะวันนี้ค่ามันขึ้นและจุดความร้อนเมื่อวานเนี่ยหนึ่งร้อยเก้าสิบจุดวันนี้ขึ้นไปสองร้อยกว่าจุดแล้วครับซึ่ง
ครับ ครับ
ร้อยละห้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์คือการเผานาข้าว
อืม อืม
ผมผมไม่ได้เบลมทางคนทำนานะฮะแต่เราจะต้องสร้างระบบให้การเผาเนี่ยเป็นทางเลือกสุดท้ายจริงๆมันจะต้องมีทางเลือกอื่นครับ
ครับ ครับครับถ้าเป็นภาคกลางปัญหาก็คือการเผานาข้าวหลังการเก็บเกี่ยวข้าวนาปีถูกไหมฮะ
ใช่ใช่ครับใช่ครับนาปีแล้วก็พวกนาปัง
แต่ถ้าเป็นภาคเหนือแต่ถ้าเป็นภาคเหนือภาคอีสานจะมีปัญหาซ้ำเติมคือการเผาไร่อ้อยอืม
ครับครับ อ๋อไม่ไม่ครับคือสมมุติเราแบ่งเป็นเผาป่ากับเผาเกษตรรวมใหญ่ๆก่อนแล้วกันนะฮะ
ฮะฮะ
เผาเกษตรเผาเกษตรเนี่ยจะเป็นปัญหาหลักของภาคกลาง
ครับ
ซึ่งซึ่งตรงนี้ส่วนใหญ่ประมาณ หกถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ คือเผาข้าวนาข้าวอีก
ครับ
ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยครับคือเผาข้าวโพดและอีกสักสิบเปอร์เซ็นต์
ครับ ครับ
คือเผาคืออ้อย แต่คราวนี้ภาคเหนือเนี่ยครับส่วนใหญ่ร้อยละเจ็ดสิบเลยคือเผาป่าเผาอยู่ใน
อ๋อครับ
ค่ะ
อืม
พื้นที่ป่าแล้วกัน
ค่ะ
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นล่าสัตว์หาเห็ดหรืออะไรก็ตาม
ครับ
จะมีเป็นจากเกษตรเนี่ยรวมๆแค่ประมาณ
ครับ ครับ
ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งใน ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์นั้นน่ะครึ่งหนึ่งคือมันแบ่งกันระหว่างครึ่งหนึ่งระหว่างข้าวกับข้าวโพดครับ
ครับ ครับ ครับอืมเอาเป็นว่าในสถานการณ์ที่เห็นที่เป็นอยู่และนับวันจะแรงขึ้นเรื่อยๆนะครับ
ค่ะ
ครับ
ขณะนี้มันเป็นช่วงแรกของสถานการณ์เท่านั้นเองเราได้วางมาตรการในการที่จะรับมือใน
ครับ
ยังไงบ้าง
เชิงรุกอย่างไรบ้างครับ
ครับก็เราเราก็วิเคราะห์กันเลยว่าโอเคงั้นมันมีสามก้อนหลักคือการจราจรใช่ไหมฮะเกษตรแล้วก็ป่าการจราจรเนี่ยเราทำงานกันมาหลายปีมากในการจะยกระดับตัวมาตรฐานรถยนต์กับมาตรฐานน้ำมัน
ครับ
ค่ะ
ซึ่งปีนี้ถ้าเห็นทางปตท.ประกาศไปแล้วว่าจริงๆหนึ่งมกราเขาต้องใช้มาตรฐานน้ำมันยูโรห้า
ครับ
ใช่ไหมฮะก็คือน้ำมันกำมะถันต่ำและฝุ่นต่ำตอนนี้เขาก็เร่งออกมาก่อนทั้งบางจากทั้งปตท.ที่จะเป็นน้ำมันยูโรห้าที่เขาขายในปั๊มกรุงเทพและปริมณฑลนะครับ
ครับ ครับ ครับ
กับสองคือเราขับเคลื่อนนโยบายคือเรื่องการเปลี่ยนเป็นรถ อี วี
ค่ะ
และมาตรฐานรถที่ดีขึ้นซึ่งอันนี้โอเคภาคการจราจรครึ่งทางไปแล้วอีกครึ่ง
ครับ ครับ ครับ
อืม
ทางคือรถใหญ่และการดูแลรถที่ยังเปลี่ยนไม่ได้ซึ่งอันนี้ฮะก็มันจะมีคลินิกรถลดฝุ่นนะฮะที่เราภาคราชการเราร่วมกับเอกชนเก้าบริษัทนะครับในการที่จะทำแคมเปญให้ไปตรวจสภาพรถ
ครับ อืมอืม ครับ ครับ
แล้วก็เปลี่ยนไส้กรองเปลี่ยนอะไรเพราะมันจะช่วยได้ประมาณ
ครับ
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
ครับครับ
กับ ครับ
ครับ
เมื่อไอ้ตรงตรงนี้ฮะแล้วในส่วนของที่เหลือมันก็จะเป็นเรื่องของการไปตรวจควันดำคนที่ไม่ดูแลจริงๆซึ่งผู้ว่าท่านผู้ว่าก็เน้นการตรวจในในแหล่งกำเนิดเลยก็คือในไซต์ก่อสร้างไม่มาขวางถนนเขานี่
ครับ โอเค โอเคครับ ครับ ครับ
อันนั้นคือการจราจรซึ่งง่ายสุด
ครับ ครับครับ
อืม
การการเผาป่าวะเนี่ยฮะซึ่งค่อนข้างยากเนี่ยฮะแต่ทางกรมอุทยานโดยท่านอธิบดีอรรถพลและท่านรัฐมนตรีพัชรวาทเนี่ยครับให้เปลี่ยนกลยุทธ์เลยสำหรับปีนี้คือแทนที่จะใช้แนวกันไฟซึ่งมันเป็นสิ่งไม่มีชีวิตนะครับ
อืม ครับ
เราเปลี่ยนเป็นใช้คนกันไฟ
ครับ ครับ
เอาคนอืม
ปรับมาเป็นจุดสกัดทั้งหมด
ครับ
ค่ะ
นะครับเกือบทั้งหมดเลยแล้วการปรับเป็นจุดสกัดคือเอาคนนี่แหละที่จุดเนี่ยมาช่วยเป็นจุดสกัดให้ความรู้ดูแลไม่เผารวมถึงดับไฟแล้วก็ได้ประโยชน์กับการป้องกันป่าไปด้วยกันเพราะฉะนั้นปีนี้จะเป็นปีที่เราลองทฤษฎีใหม่ในเรื่องนี้นะแต่ว่า
ครับครับ โอเค ครับ โอเค โอเค
ค่ะ
เกษตรเนี่ยฮะที่อาจจะมีแนวทางมาแล้วแต่ว่าการขับเคลื่อนน่ะก็ก็เดี๋ยวอาจจะต้องดูกันว่าได้ไปได้แค่ไหนอะฮะ
โอเค ครับ
อ่ะ
โอ
ของ
ลุ้นกันไป
เค
เกษตรครับ
ด้วยกันและกันแล้วรอติดตามนะคะ ค่ะ
ครับครับผม
กราบขอบพระคุณนะคะท่านอธิบดีคะ
ขอบพระคุณมากครับ
ขอบพระคุณครับขอบพระคุณครับ
ครับ สวัสดีครับ
ค่ะอธิบดีปิ่นศักดิ์สุรสวดีค่ะ
แหม่เสียดายเวลาน้อยไปหน่อย
ใช่